เขามียอดตัวเล็ก
โอ้น่าจะกี่ปีครับนี่เท่านี้
โอ้ว้า ผมว่า89ถึง100หนึ่งหรือมั้งอย่างต่ำนะนี่น่าจะเป็นขยุมไม่ดูผิวหรือเปลือกนะ
โอ้พยุงครับนี่โอ้โหต้นใหญ่มากครับ
สัตว์ป่าก็เดินมาเรื่อยเหมือนกันนะนี่เพิ่ง
มีสัตว์ป่าด้วยเลยครับท่านรองครับ
มาเห็น มีผมเห็นอยู่นี่นะเล็บเห็นไหม
ครับ
นี่คือว่าไหมครับดู
ใช่ครับมีเล็บด้วย
ใกล้ๆโอ้ ใช้รอยเล็บนั่นกลวยดิน
นี่
นี่มาโกยที่รักไม้นะ
อู้ มันไม่ใช่รอยหมานะครับนี่
ไม่ใช่หมาจะมาอยู่
สัตว์ป่าครับนี่เต่าร้างนะครับ
ต้นเต่าร้างภาษาไทยใช่ใช่
มันมีในวรรณคดีไทยด้วยนะครับ แขกเต้าจับเต่าร้างร้องคิดถึงห้องมายารัศมีนี่
ใช่ใช่ เดี๋ยวใบมาขูดปลาไหลมาไอ้ขูดผิวปลาไหล
อ๋อใบนี้เอาไปใช้ขูดผิวปลาไหลได้ด้วย
สับๆครับเวลาที่เราจะทำกับข้าวปลาไหลมันเมือกขูดเมือกออกก็ใช้ใบข่อยเนี่ย
ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับส่องต้นไม้ผมมาอยู่ที่ บริเวณหย่อมป่านะครับซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งของโรงเรียนบ้านกวดวิทยาคารนะครับวันนี้นะครับ ผมกับท่านรองผู้อำนวยการดงสุริยาหนูแสนนะครับจะมาเดินสำรวจนะครับป่าแห่งนี้นะครับ ท่านรองผู้อำนวยการดงสุริยาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้ไปข้างอย่างเบิ่งเนาะ
อันนี้จะพาผมไปสำรวจป่าใช่ไหมครับ
ครับ สมัยก่อนมันจะมีรังมิ้มเนี่ยรังมิ้มรังผึ้งอย่างเยอะเลยครับตรงนี้ รังผึ้งรังมิ้มมีจำนวนมาก แล้วก็ปีที่แล้วเขามาทำฐานการเรียนรู้ตรงนี้สมัยผอ.วัชราบุญ
อ๋อตรงบริเวณที่นี่เอามาทำฐานการเรียนรู้เรื่องอะไรครับคุณครู
ใช่ เรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีพอเพียงของนายหลวงร .9
อ๋อเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เชื้อเห็ดหวานไว้แล้วนั่น เชื้อเห็ดที่เป็นเห็ดป่าในป่าเนี่ย
อ๋อในบริเวณนี้มีเห็ดใช่ไหมครับหมายถึงว่าเอาเชื้อเห็ดมาลงไว้
คาดว่าครับ ครับเอาเชื้อผสมน้ำแล้วก็มีพวก มูลสัตว์นะครับมาหว่านแล้วก็หมักพวกโบกาชินะครับกระบวนการหมักก็ใช้ใบไม้ใช้รำใช้ กากน้ำตาลนะครับในสัดส่วนที่มันไม่ยากศึกษาในอินเทอร์เน็ตก็ได้น่าจะ1:4ถ้าจำไม่ผิด ครับแล้วก็มาเพื่อสร้าง พวก กระบวนการธรรมชาติ เพื่อสร้างผลผลิต
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ถ้าฝนตกชุกๆลงมานี่สามารถมีเห็ดเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ป่าแห่งนี้ได้ใช่ไหมครับท่านรองครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่ามันมีเชื้อที่เรามาลงผสมน้ำแล้วก็ราดลงไป แล้วก็หว่านพวก
ทั่วทั้งป่าเลยไหมครับ
ทั่วทั้งป่าโดยเฉพาะหลังอาคาร2จะมีจำนวนมาก ตัวนี้ก็เป็นฐานหนึ่งแต่เราจะลงที่นั้นมากกว่า
ครับ
นี่เป็นฐานหนึ่ง
ครับ แล้วมันมีต้นอะไรบ้างครับนี่ท่านรองครับนี่ที่เราเห็นกันนี่
โอ้ ต้นนี้เป็นต้นหนึ่งที่บริโภคได้นั่น บ้านภาษาลาวเขาว่าต้นบักไอ้นี่ไหม บักลำค่อมเหมือนกันต้นบักลำค่อม
อันนี้คือ ลอมคอมใช่ไหมครับลอมคอมภาษาอีสานเรียกว่าลอมคอม
ลำค่อมบักลำค่อมที่มันมี ครับ ลำค่อม
ครับ
ตอนนี้กำลังออกดอกเห็นไหมครับ มาเก็บ
อ๋อ
มันจะมีรสเปรี้ยวๆ
ครับ
แต่ถ้าสุกออกจะเป็นสีดำๆแล้วก็มีรสหวาน
ครับ
กินก็รู้สึกว่าชุ่มคอ
น่าสนใจนะครับ แต่แล้วนั่นนะครับต้นสูงๆใหญ่ๆนะครับ
ตัวนี้ไม่มั่นใจ
ดูจากเปลือกนี่มันจะเป็นต้นอะไรเนาะครับ
น่าตระกูลยางนา มองดูจากเปลือกนะ มองดูจากเปลือกน่าจะเป็นตระกูลยางนา
ครับน่าจะเป็นตระกูลยางนาแต่ว่ามัน ต้นอะไรเนาะครับ ใบมันก็
เรื่อง ไม่มั่นใจ
พะยอมหรือเปล่าครับนี่
ฮะ ใบพะยอมมันมองดูอยู่นะดูใบดูดอกมัน
ต้นใหญ่มากเลยนะครับ
ต้นใหญ่แต่ดูเปลือกใกล้เคียง แต่เป็นไม้ตระกูลยางนาไอ้ต้นเพราะมันเป็นไอ้นั่นไหมสปอร์ของไอ้ตัวที่เขาเรียกเห็ดลิ้นจือน่ะ
อ๋อมันมีเห็ดด้วยนะครับนั่น
คิดว่าเป็นสปอร์ของเห็ดลิ้นจือที่มันงอกคาดว่านะ
อ๋อ ครับ
เพราะเป็นอย่างนี้ที่ search ดูก็เป็นลักษณะเช่นนี้
สปอร์ของเห็ดหลินจือ
ที่เป็นดอกของมันดอกเห็ดลิ้นจือเดินไปอีกน่าจะมีอีก
ครับ อืมโอเคครับโอ้ยอดเยี่ยมเลยครับนี่
อันนี้ต้นเตา
เตาร้าง
เตาร้างนี่ต้นเตาเล่าอื่นว่าต้นเตา
ต้นเตาใช่ไหมครับ
สามารถบริโภคได้เหมือนกันนั่นเอายอดอ่อนมันมาแกงคล้ายๆกับ
อืม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเต่าร้างนะครับมันมีในวรรณคดีไทยด้วยนะครับ
หวาย ต้นเตาร้างภาษาไทย ใช่ใช่
แขกเต้าจับเต่าร้างร้องคิดถึงห้องมายารัศมีนี่
ใช่ใช่ เนี่ย
มาจากเรื่องอีเหนานะครับนี่ต้นเต่าร้างนะครับ
<laughs> เห็นเลยเลยว่าต้นเตาร้างเลยเลย
ใช่ครับนี่ใครไม่เคยเห็นต้นเต่าร้างนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้มันหักลงมานะครับ ผลมันนี่จะ เป็นเม็ดเม็ดนะครับเป็น ขนาดเท่ามือเรานี่แหละเม็ดเล็กๆนะครับ
สีดำ
สีดำๆนะครับ
ครับเป็นพวง
ครับเป็นพวงๆออกมานะครับ
โอ้ฝาถัง
ครับ อันนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่โรงเรียนยัง
ที่สด
อนุรักษ์ไว้นะครับ คือเอาไว้เป็นฐานการเรียนรู้นะครับเรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศนะครับ
โอ้ยสัตว์ป่าก็เดินมาเรื่อยเหมือนกันนะนี่เพิ่งเนี่ยเพิ่งมาเห็น
มีสัตว์ป่าด้วยเลยครับท่านรองครับ
มีผมเห็นอยู่คิดว่าเห็น
เป็นประเภทไหนครับเป็นไก่ป่าเลยครับ
ในความคิดนะว่าจะเป็นอีเห็น
มีเห็นด้วยนะครับ
คาดว่านะเพราะว่าดูลักษณะที่มันกินแล้วมาโกยรากไม้นะ
โอ้ ครับ
เหมือนผึ้งมันจะไปตอมดอกไม้
ครับ
อีเห็นมันกินพวกรากไม้
ครับ
สังเกตดูว่ามีรอยกัดรอยตะกุยช่วงหน้าฝนผมสังเกตดูแล้วก็มีรอยกัดแทะพวก หน่วยบักผีพวนน่ะนะผีพวนที่มันหลวงมาให้มันห้อยกัดนะแสดงเราห้อยมันตะกุยคาดว่ามันไม่ใช่อย่างอื่นในความคิดส่วนตัวคิดน่าจะเป็น
อืม น่าจะเป็นอีเห็นนะครับโอ้โหอีเห็นนี่
อีเห็นในความคิดน่าจะเป็นอีเห็น
มันชอบอยู่ในป่าจริงๆเลยนะครับอันนี้
คาดว่า ครับ ครับ
โรงเรียนเรานี่
มันน่าจะหลงเหลืออยู่เห็นร่องรอยปีที่แล้ว
ถ้าเหลือก็น่าจะอยู่ในเขตบริเวณนี้เพราะว่า รอบโรงเรียนนี่จะเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นชุมชน
ครับ มันจะมีไอ้นั่นอยู่อิฐบล็อกกันไว้อยู่แต่ผมห่วงอย่างเดียวที่เนี่ยที่ป่าที่มันลดน้อยลงไปเนี่ยที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆมันจะทำให้พื้นที่ป่าสูญเสียไป
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือได้ยินว่าจะทำทางตัดทางเส้นใหม่มาจากแนวของบ้านพักครูด้านนี้
อืม
ตามแนวรั้วมาตรงนี้จะเส้นอีกเส้นหนึ่งว่าอย่างนั้นที่งานอาคารที่เขาคุยกันไว้นะ
ครับ
นั่นเพราะว่าอีกทีหนึ่งอนาคต อันนี้น่าจะเป็นขยุมไม่ดูผิวหรือเปลือกฮะ
โอ้พยุงครับนี่โอ้โหต้นใหญ่มากครับ
ขยุม
นี่ครับโอ้โห พะยุงจริงๆด้วยครับนี่
เปลือกมันใช่
ต้นใหญ่นะครับนี่ต้นใหญ่มากนะครับก็
ผ่าศูนย์กลางวัดดูนิ้วมือทาบดูอะสัก 7-8 นิ้วได้อยู่
โอ้ ท่านลอง ว่าน่าจะสัก7-8 นิ้วเลยนะครับนี่ต้นนี้นะครับ
คนมันได้อยู่8 นิ้ว 10 9 นิ้วได้
8 นิ้ว9 นิ้วประมาณนี้นะครับโอ้ ถือว่าเป็นไม้ที่มีราคาแพงนะครับ ยังมีการลักลอบตัดกันอยู่นะครับ เมื่อเดือน2เดือนที่แล้วนะครับ ที่อำเภอพนมดงรักก็ได้ยินข่าวว่า มีการ ลักลอบตัดไม้พะยูงนะครับ ซึ่งก็เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เห็นบ่อยๆเรื่องการลักลอบ ซึ่ง ไม่อยากให้มีนะครับ เพราะว่าต้นไม้นี่มีประโยชน์มากนะครับ
อันนี้ดิต้นบักเข่งเนาะ นางดำแม่นบ่ต้นบักเข่งนี่
อันนี้เข่งใช่ไหมครับ บักเข่งต้นบักเข่งนะ
นางดำ
นางดำนะครับ
คนไทยเอ่ยว่านางดำ
โอ้โห ต้นเขายาวมากครับท่านรองครับ สูงเลยนะครับ
โอ้ ว่า15 เมตรยังต่ำได้20 เมตรไหมยอดมัน
โอ้โห ลูกเขานี่จะเป็นออกสีดำๆนะครับ ถ้าเป็นลูกที่มันแก่จัดแล้วนะครับ ข้างในกินได้นะครับ
ต้นข่อยนี่ก็รู้จักเนาะ
ครับ
อันนี้คือที่ประเทศอินเดียเขาจะตัดเป็นท่อนๆครับท่อนประมาณอย่างเงี้ย ตัดเป็นท่อนแล้วตากให้แห้งเสร็จแล้วก็มาเป็นคล้ายๆเป็นแปรงสีฟันไม่ต้องใช้ยานะ ไอ้ตัวนี้นะ
ผมนึกว่าเขาเอาใบมันมาไม่ใช่ไหม
ใบมาขูดปลาไหลมาไอ้ขูดผิวปลาไหล
อ๋อใบนี้เอาไปใช้ขูดผิวปลาไหลได้ด้วย
เวลาที่เราจะทำกับข้าวปลาไหลมันเมือกขูดเมือกออกก็ใช้ใบข่อยเนี่ย
เอาใบนี้เลย
ด้านที่มันสากด้านล่างเนี่ย ลูบตัวปลาไหลเงี้ยเพื่อที่จะให้มันเมือกมันหลุดออกมาทำให้ปลาไหลไม่มีกลิ่นคาวนะส่วนหนึ่งแล้วใส่เกลือไปด้วย
โอ้โหนี่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ
ต้นข่อย
เอาไป ดูแลฟันด้วยได้เหมือนกัน
เป็นท่อนๆท่อน
เอาเป็นท่อนๆท่อนเยอะใหญ่ๆเลยครับ
ท่อนประมาณอย่าง ประมาณอย่างนี้ครับประมาณนี้แต่เป็นท่อนประมาณ10 เซน12 เซนตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นมัดมัดที่ต่างประเทศน่าจะเป็นอินเดียเขาจะ
ครับ
มาแปรงสีฟันเป็นยาสีฟันแปรง
เอาไปทุบๆก่อนไหมครับ
ทุบใช่ใช่
ทุบแล้วก็เอาส่วนปลายมันมาถู
ครับบางทีก็จุ่มเกลือ
เอาไปใส่เกลือด้วยก็ได้นิดหน่อย
เกลือบำรุง
มันจะช่วยเรื่องอะไรครับ ฟันสะอาด
ฟันแข็งแรงครับ
เหงือกฟันแข็งแรง
ความสะอาดฟันด้วย
เรื่องนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาคารนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ นี่ครับท่านรองครับนี่ เตาร้างครับนี่มันออกทลายออกมาแล้วนะครับ
ใช่ใช่
นี่ครับเตาร้าง
เตาร้าง
ครับ
ต้นเตาเราต้นเตา
นี่ครับ เตาร้างครับ
ครับ นี่ตอนแรกผมเล็งว่ามันเป็นต้นพะยูงมันไม่ใช่มันน่าจะเป็นต้นมะเข่งไงบน
โอ้โห
เนี่ยต้นนี้ ผมตอนแรกผม
อันนี้เข่งเหมือนกันใช่ไหมครับนี่
คิดว่ามะเข่ง
โอ้น่าจะกี่ปีครับนี่เท่านี้
โอ้ ผมว่า80เก่าถึง100หนึ่งมั้งอย่างต่ำ
80 ถึง 100 ปี100 ปีเลยนะครับนี่โอ้โหต้นใหญ่นะครับ
โอบหนึ่งไม่รอบต้องโอบกว่าครับ
โอ้นี่น่าจะ2 คนนะครับ ถึงจะโอบรอบ
ครับ
ต้นใหญ่นะครับ นะครับ ต้นฝั่งนี้เราไปได้ไหมครับ
ได้เลาะไปได้
อันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรครับนี่ ต้นแต้นะครับ นี่ แต้ครับแต้นี่อันนี้มะค่าโมง ส่วนนี้มะค่าแต้เป็นมะค่าจะมีอยู่2 อย่างใช่ไหมครับ
ครับ
มีมะค่าแต้กับมะค่าโมงนะครับ แล้วไอ้สูงๆเลยนะครับ
นู่
นครับสูงๆหน่อย
ต้นนั้น ไม่มั่นใจต้นทรงอย่างนี้
เดี๋ยวไปส่องดู ไปส่องดูครับ นี่ครับต้องแร่งใช่ไหมครับนี่
แม่น
นี่ต้องแร่ง
จริงๆถ้าเรารู้เป็นอาหารได้หมดเลยเนาะ
ครับ
เป็นยา
พืชจะมีสมุนไพรเป็นสมุนไพรนะครับ
อาหารและยา พืชทุกชนิดมีสรรพคุณทางยา
โอ้นี่ครับ เตาร้างนี่ที่ผมว่านี่
นั่นแหละเนื้อ
ทลายมันจะสุกแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับเม็ดมัน
แก่มัน ครับ สีดำๆเขียวยังไม่สุก
ครับ นี่ครับต้นนี้นี่ใหญ่ครับ
จะมาดูใกล้ๆ
เราจะไปได้ไหม <laughs> มันรกนะครับ นี่ตรงนี้ไปได้ครับนี่โอ้โห ใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ
สองคนโอบ
สองคนโอบจะถึงไหมครับนี่ โอ้พระเจ้า
คล้ายๆกระบาก ในความคิดนะไม่มั่นใจไม้แบบ
น่าจะเป็นไม้กระบากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มองดูใบมันนะ แล้วรอดูดอกมันจะชัดเจนอีกทีหนึ่งผมมองดูใบมันแล้วน่าจะเป็นกระบากเหมือนต้นที่อยู่ตรง
ดู ใบก็น่าจะเป็นกระบากน่าจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดไหมครับของพื้นที่นี้
ในโรงเรียนใช่ใช่มีต้นหนึ่งตรงข้างอาคารสี่ต้นใหญ่มาก
สุดยอดเลยครับ ในป่านี่ก็จะมีดอกเข็มนะครับดอกเข็มอันนี้ขนาดเขาไม่ค่อยมีแดดนะครับ เขายังสามารถออกดอกได้ก็ถือว่าเป็นพืชที่ น่าสนใจเลยนะครับนี่เข็มนะครับ
อันนี้หวายเนาะ
โอ้อันนี้หวายครับนี่คุณผู้ชมครับ
หวาย ก็หวาย ขึ้นมา
หวายนี่จะมีหนามนะครับ
ครับ
อันนี้จะแห้งแล้วแต่ว่าส่วนนี้ยังเป็นอยู่นะครับ
อันนี้หวาย อันนี้เถามันนะนี่
อันนี้มันเลยครับ
คุณกินได้มันที่บริโภคน้ำมันอะไรมันเช่นมันอย่างบ้านนี่มีใบมัน
โอ้นี่มันเลยครับนี่
เขียวมันเคี้ยวมัน มีใบมัน
มันมีหนามด้วยนะครับ
ไม่มีหนามไม่มีหนาม
โอ้ถ้าเราจะกินคือเราต้องขุด
เคี้ยวมันต้ม มาขุดมาขุดตรงนั้นก็จะเอามาต้ม มันเป็นมันเคี่ยนมันอย่างสักอย่างเป็นมันนี่ใบมัน นะคือต้นมันมีหนามจักหน่อยนึง
โอ้
มันพันอยู่กับไอ้ ต้นหวายเอาเป็น
ไอหวายเนี่ยเป็นหวายที่เขาเอาไปทำกระบี่กระบองไหมครับ
แม่นแม่น มันอยู่ที่ขนาด
อ๋ออันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ถ้ามันเล็กเราก็ไปทำถัก โชว์หัก แต่ไม่ใหญ่เราก็ใช้อย่างอื่นเป็นเก้าอี้โซฟาแต่มัน เคี่ยวมัน
นี่มันนะครับโอ้
กับแมน เคี่ยวมันกับแมน
เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เชิงธรรมชาติได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นลำดวนนั่นเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มั่นใจต้นนี้ มันไม่กินจังไหนหรอ มันคล้ายๆไอ้
เป็นการทดสอบนะครับทดสอบจากกลิ่นนะครับ
ไม่มั่นใจตัวนี้ ก็ไม่กล้าบอก
อันนี้ต้นอะไรครับคุณผู้ชมครับทดสอบแล้ว
ยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจนะครับ
ต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม มันคล้ายๆต้นไหน
นี่แหละครับ ความน่าสนใจของป่าคือเขามีเยอะจนเราบางทีความรู้เราที่หามามันยังไม่เพียงพอนะครับเราต้องไปหาเพิ่มเติมนะครับ
เพิ่มเติม
ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ให้ ความรู้อย่างไม่สิ้นสุดนะครับ ในต้นเขาตายก็มีนะครับอันนี้คือธรรมชาติจริงๆนะครับต้นที่เขาตายก็มี ตายเขาก็จะล้มลงไปนะครับ
เนี่ยร่องรอย มันร่องรอยคนนี่ก็ไม่ใช่คนนะ
ไม่น่าจะใช่ครับอาจจะเป็น
มองดูลองวิเคราะห์ดูว่าเนี่ยสัตว์ป่ามาคุยมาเขี่ยที่ผมว่าที่ผมพูด
สัตว์ป่าหรือเป็น อะไร
เนี่ยมากินรากไม้มองดูวิเคราะห์เนี่ย ดูนะไม่ใช่คนมันเนี่ยมันมีหลายเล็บเห็นไหม
ครับ
นี่คือว่าไหมครับดู
ใช่ครับมีเล็บด้วย
ใกล้ๆ ใช้รอยเล็บนั่นกลวยดิน
นี่
เนี่ยมาโกยกินรากไม้นั่น
อู้ มันไม่ใช่รอยหมานะครับนี่
ไม่ใช่หมาจะมาอยู่
สัตว์ป่าครับนี่
จะไปวิเคราะห์อย่างนั้นหรอ
รอยสัตว์ป่า
คือผมว่ามันมีอยู่ที่ร่องรอยแปลกๆ
นี่ครับนี่ โอ้มีเยอะเลยนะครับนี่ร่องรอย นี่เราสามารถเรียนรู้การสะกดรอยได้นะครับการ หา สืบจากรอยนะครับนี่ ว่ามันคือสัตว์ป่าชนิดไหนกลางคืนนี่เขาจะออกมากลางวันเขาอาจจะไป
ผมคิดว่ามันจะมีโพรงมีอะไรอยู่ในบนต้นในความคิดนะครับว่าจะมีรังหรือมีโพรงที่มันอยู่บนต้นไม้นะสักที่หนึ่งในป่าเนี่ย
ครับ
ที่เป็นอาศัยที่พักของมันในความคิดนะอาจจะโพรงที่อยู่ในดินหรือในบนต้นไม้
ครับ
ที่ต้องไปดูพฤติกรรมว่าไอ้ตัวไอ้เนี่ย ตัวเม่นเนี่ยส่วนใหญ่มันชอบอาศัยอยู่ในรูหรือว่าโพรงดินหรือว่าโพรงที่เป็นต้นไม้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเอาตัวหนึ่ง
ครับ โอ้โห
เพื่อจะได้แกะรอยมัน
สุดยอดเลยครับ นี่ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าที่นี่นะครับจะมีถึงขนาดนี้นะครับนะ นึกว่าจะเป็นหย่อมป่าเล็กๆธรรมดาธรรมดานะครับ เนี่ยมีร่องรอยมันเยอะนะครับ
มันไม่ใช่รอยคนหรอกมองดู
ครับรอย ไม่ใช่ครับรอยคนไม่ใช่แบบนี้
เขาเปิดเทอมมาใหม่ๆเด็กนักเรียนไม่ค่อยเข้ามา
ข้อสันนิษฐานก็คือถ้าเป็นรอยคนนี่ เมื่อวานเพิ่งเปิดเทอมนะครับวันนี้เป็นการเปิดเทอมวันที่2คนนี่ไม่น่า
มาที่ไหนแล้ว
จะมาทำอะไรนะครับ ถ้านานๆไปนี่แน่นอนครับอาจจะเป็นคนอ่ะดูต้นนี้ครับความงามของธรรมชาติของเรานะครับต้นไม้ นี่ สวยมากครับ อันนี้ ลำดวนไหมครับท่านรองครับนี่
แมน
นี่ครับนี่ต้นนี้
รันด้วนน่ะรันด้วน
นี่ลำดวนนี่ผิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
การันด้วน
คุณผู้ชมครับนี่
การันด้วนนะ โอ้รังนกคิดว่า รังนกกัน
นี่นะครับ แล้วถ้าเขาแตกกิ่งใหม่นะครับกิ่งเขาจะตรงนะครับ เป็นมันเลยนะครับออกสีเขียวนานๆไปก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งขวาของป่านะครับโอ้นี่ เถาวัลย์เขานี่โอ้โหนี่ถ้าใครเดินไม่ดีนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับหัวทิ่มครับ
มันเป็นเขี้ยวบุกผีพวนบ่ที่เขากินทำไม่ได้
โอ้คุณผู้ชมครับนี่
เพราะว่าบุกผีพวนเลย
ผมจะให้ดูความงามของเครือนี้นะครับของเถาวัลย์นี้นะครับดูนะครับ
ผมว่าบุกผีพวนนะ
นี
แม่นบ่
่
ไอ้บางทีเดียว ผีพวนบ่เขากินไหม
โอ้โห นี่ครับเถาวัลย์ของเขายาวไปถึงนู่นเลยนะครับยอดไม้นู่นนะครับ
ผมว่ามันบุกผีพวน
โอ้พระเจ้า สวยมากเลยครับนี่
ไปได้อยู่จาก15 เมตรเป็นแรงต่ำ ผีพวนผีพวน
โอ้โหครับนี่เป็นอุโมงค์ธรรมชาติครับคุณผู้ชมครับนี่อุโมงค์จากการล้มของต้นไม้ต้นอะไรเนาะครับท่านรองนี่
ต้นบักลำค่อมเลย
ลอมคอมเหรอครับ
เพิ่งดอกมันกำลังออกเห็นไหม
นี่ลอมคอมดอกสวยครับนี่ นี่ครับดอกของเขานะครับ สวยมากนะครับ
อันนี้กับงูเนาะอาล่างเนาะ
อาลางครับอาลาง
นนที่
อาลางนนทรีนะครับนี่ นะครับ
โอ้มันเปิดทางมาผิดด้วย
โอ้อันนี้ป่าเขาต้นไม้เขาหักโค่นลงนะครับนี่
ตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาตินะครับนี่ดูนะครับ ปึ๊บสุดตรงนี้ <laughs> ส่วนที่มันหักลงมาคือตรงนี้ครับนี่ ปึ๊บนี่นะครับ แม่สุดยอดจริงๆประดูโอ้โหประดูนี้
นี่ประดูเนาะ คิดว่าประดู
โอ้โหครับนี่อย่างใหญ่เลย นี่ครับ ไม้พวกนี้นะครับท่านรองครับ
ครับ
ถ้าว่าเป็นป่าดั้งเดิมตั้งแต่เก่าแต่แก่ตั้งแต่ก่อนตั้งโรงเรียนใช่ไหมครับ
ประมาณนั่นแหละครับประมาณนั่นแหละ
โรงเรียนเรานี่ตั้งมา50 ปี
ครับ
นั่นหมายความว่าป่าแห่งนี้นี่น่าจะประมาณสักกี่ปีได้ครับ
ผมว่าน่าจะกว่า50 ปีครับกว่า50 ปี
กว่า50 ปีนะครับ
กว่า50 ปีแน่นอน
สุดยอดเลยครับนี่
แต่ก่อนมันจะเป็นเขาเรียกป่าช้าเก่า
อ๋อตรงนี้เป็นป่าช้าเลยครับ
ครับดั้งเดิมที่สมัยผมเป็นเด็กเรียนที่นี่มันจะมีมูลดินลักษณะอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
เป็นมูลดินลักษณะนี้เลยเป็นมูลกองกองเป็นกองกองจุดๆกระจายทั่วไป แต่ที่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเป็นป่าช้าเก่าป่าช้าเดิมในโซนนี้นะ
แสดงว่าแต่ก่อนตรงนี้เป็นป่าช้า
สมัยก่อน ใช่
แล้วต่อมาค่อยมาตั้งโรงเรียน
ครับ
อ๋อครับครับ
ดั้งเดิมในพื้นที่โซนนี้นะ
อ๋อโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าช้ามาก่อนเนาะ
ครับ
ถ้า ไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่จะใช้เป็นสาธารณะมันหาได้ยากเนาะ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นชุมชนหมู่บ้านจริงคนบริจาคพื้นที่ก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะ มีน้อยนะครับ คุณผู้ชมครับมีนกด้วยครับนี่ข้างบน
โอ้
นี่ เอาจริงๆผมไม่เคยบุกมาถึงขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> ผมก็อยู่ที่นี่มานานพอสมควรแล้ว
เช็คกี่ปีแล้ว
12ครับ
ช่วงปี
โซนนี้ก็จะเป็นโซนป่าไผ่นะครับคุณผู้ชมครับป่าไผ่ ที่น่าจะเป็นการไผ่ปลูกใหม่ไหมครับพวกนี้
ไปปลูกครับไปปลูก
เป็นไผ่ปลูกใหม่นะครับแล้วก็โซนนู้นนะครับไผ่นี้จะเป็นของชาวบ้านนะครับ
ของคุณผู้พิพัฒน์ได้กลิ่นเหมือนรังผึ้งไหมมันนิ่มอ่ะ
ใช่ครับกินเหมือนรังผึ้งครับ
ได้กลิ่นไหม ได้กลิ่นไหม เนาะผมเขาได้กลิ่น นี่เรา
เนี่ยครับนี่คือต้นไผ่นะครับนี่ที่มัน โผล่ขึ้นมานะครับนี่ โอ้งามครับงามงาม
เนี่ยรอยดินอย่างเงี้ยเขาขุดทำไมถึงอยากรู้วิเคราะห์เหมือนกันหามันบ่ เนาะเนี่ย
ชาวบ้านน่าจะมาหามันหรือเปล่านี่
พูดหาบ่
ไปหน้าโอ้ยไปทางนู้นครับ
ยางไว้ผมพูด
ครับนี่
เครียดมันเนี่ยมันไหน
น่าจะมีการขุดหามันของชาวบ้านนะครับนี่นะครับคือ
คือว่ากันล่ะ มันเป็นมันวิถีชีวิต
ประโยชน์จากป่านะครับที่เขาผลิตให้กับเรานะครับโดยที่เรา มารับผลประโยชน์ได้เลยนะครับคือเขา เขามี อาหารให้เรานะครับ นี่ โอ้ท่านรองมา นำให้ความรู้กับเราเยอะเลยนะครับ นี่เป็นป่า
ที่นั่งหุ่นเนาะเถายานางน้อย
เขาย่านางครับนี่
ไปช่วยถอนพิษเบื่อเมา
โอ้นี่เหมือนกับลูกเสือเลยนะครับ นี่มันรอด
เข้าค่ายเข้าฐาน
เข้าฐานนะครับ นี่นะครับ มีการข้าม ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆนะครับ
ก็อ่อยครับ